คน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาหาจิ้งหรีดกัน ปฏิบัติการหาจิ้งหรีด
จิ้งหรีดน่าจะอยู่
มันจะอยู่ยังไง
แถวๆนี้เออฉันเจอรูอยู่นะ
เราลองไปหารูรูของจิ้งหรีดก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างมีไหม เดินล้อก่อนสิ เดินดุ่มๆเลยนี่ไงนี่เจอแล้ว
เจอไหน
นี่ไงรูจิ้งหรีดอยู่ตรงนี้นี่ไง อ่ะพ่อจะลองขุดดู
ฉันขอขุดได้ไหม
เดี๋ยวพ่อเกลี่ยทางให้ก่อนพ่อทำทางให้ก่อนเดี๋ยวยุค่อยขุด
เออ เจ
โอเค
ฉันเจอ
หลังจากที่เราขุดมา
โอ้
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนี่มันออกมาแล้วนี่นี่เขาออกมาแล้ว
กูกูกู กลัวกลัว
นี่เขาออกมาแล้ว นี่ไง
กลัว
ได้แล้ว อ่ะเปิดขวดเลยเปิดขวดเลยนี่จิ้งหรีดจะเป็นอย่างนี้
โอ้ยที่
เปิดขวดเลยเปิดขวดเลย
ไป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 
อ่าพ่อก็จะใส่ให้ในขวดอ่าปิดฝา
ไป ปิดปิดปิด
เราได้มาหนึ่งตัวแล้ว โอเคเราไปหา หลุมต่อไป
อยู่ในขวดฉันแล้ว
นี่ไง นี่เจอแล้ว อยู่ตรงนี้ไง
โอเค
โอเค อ่ะ
ฉันไม่เปิดนะ
ยังไม่โอเค
ถ้าขอขุดบ้านได้ไหม
เดี๋ยวพ่อทำทางให้ก่อนโอเค
เออ
เอาละจะได้กินไหมเนี่ย จะได้สักตัวไหมเนี่ย
เขาเจอแล้ว
เนอะ
เขาเจอแล้ว
โอเคเดี๋ยวพ่อหยิบเอง
มันมีอะไรอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อหยิบ
คะ นี่ปิด ทุกคนพ่อพูด
ได้แล้วทุกคน
น่ารักมาก
ตัวที่สองแล้ว
นี่นี่อยู่ในนึกเขา
มัน ใช่มันอยู่ในรูนี่ได้แล้ว
ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะ
นี่นี่สองตัวแล้ว นี่สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
น่ากลัวนะ
โอเคอ่ะ
นี่
เดี๋ยว
นี่ทุกคน จิลลี่ได้สอนแล้วแล้วนะคะเขาจะ
เราไปหาหลุมต่อไป
นี่เพื่อนเราจะเอามาไปดิ
ได้สองตัวแล้ว เพื่อนๆเจอเขาเอาทำไม
เขาจะขยับบ้าน เพราะว่าเขาจะได้ดี
เราจะเวียนหัวนะ
ถ้าเขาเวียนหัว
โอเค ไปเราไปหาหลุมต่อไป
เป็นเลยนะ
นี่ไงเราเจออีกแล้วหลุมหนึ่ง
เดี๋ยวฉันจะขุด
โอเคเจอแล้วหลุมหนึ่ง
ขุดต้นไหน เนี่ย ได้แล้ว
ได้อีกตัวหนึ่งแล้วเจอละเจออีก
เย้เย้เย้
หลุมละ ตรงนี้
ฉันไม่เจออะไรเลย
เอา หายไปแล้ว มา
นี่คือไข่ นี่คือไข่เป็ด พ่อนี่ไข่เป็ดค่ะ นี่พวกเราเจอรูแล้ว ลูกของเขา
เดี๋ยวจะได้หรือเปล่า ลึกจัง
เขาลึกมากเลย เขาเอาไว้ปลอดภัยค่ะพ่อ
เขาหายไปแล้ว เขาหายไปแล้ว ไม่มีเขาหายไปแล้ว เอาแล้วเจอไหม
ไม่เจอ
นั่นไงไปแล้วหายไปแล้ว
เดี๋ยวถ้าปิดหลุม
ไม่เจอแล้ว เราไปเดินหากันต่อ ผลประกอบการเพิ่งได้สามตัวเอง
บริการ
ถ้าได้สักสิบตัวนะไปคั่วเกลือนะ
ฉันจะเอาสิบตัวให้ได้
ขาดอยู่เจ็ดตัว
โอเคปิดรูแล้ว
โอเคไปเรามาเจออีกรูหนึ่งแล้วนี่ไงเขาจะอยู่อย่างนี้
ไหน
อย่างนี้
จับ
เขาจะอยู่อย่างนี้เดี๋ยวลองขุดกันก่อน
นี่
ได้เปล่า วันนี้เราลงมาอยู่ที่ ทุ่งละ เพื่อจะมาหาจิ้งหรีดตอนนี้ผลประกอบการเป็นไง ได้กี่ตัว
ได้ ได้เจ็ดตัว
ได้เจ็ดตัวแล้ว ไว้ไม่เอาไปใส่ตรงนั้นหรอมันเปื้อนไหมล่ะ ไหน โอเค ไปหากันต่ออุ้ยนี่ไง นี่อันนี้ใช่แน่ๆใช่แน่ๆเป็นไงเจอแล้วนี่ไงหนวดเขาออกมาโผล่แล้วนี่
โผล่เหรอ
ใช่หนวดเขาโผล่แล้ว โอเคเดี๋ยวพ่อจะหยิบนะ โอเคอ่านั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละใช่แล้วนั่นแหละหนวดของเขา
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ละนี่เห็นหัวเขาแล้วนี่ นี่หัวเขาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวฉันจะอยู่นี่
เห็นไหมเห็นหัวเขาไหม
เห็นแล้ว
เห็นแล้วนะ
ที่ฉันด้วย
โอเค
หยิบ ด้วย
จะหยิบได้ไหมอ่ะป๊าป๊าหยิบมา
ดึงแค่
นี่ไงนี่มันมีเขี้ยวด้วยนี่นี่นี่ นี่นี่หนวดของเขานี่นี่รูของเขา
โอ้ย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 
นี่ นี่ไง นี่คือจิ้งหรีดอ่าโอเค
โอ้ย
โอเคโอเคเราก็จะใส่รวมกันไว้ในนี้
แกค่ะ ฉันอยู่สูงกับพ่อเพราะว่าพ่อนั่นไง
เราได้มานี่ไง
อือหือ
โอเคเราไปหาหลุมต่อไปกัน
โอเค ไปกันแล้ว
ได้ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนี่ก็จะเป็นอย่างนี้
คีคีคี คี คี
นี่
คี
นี่ตัวยังอ่อนอยู่น่าจะเป็นตัวเมียนะเนี่ย เพราะเขาเพิ่งลงหลุม ไม่ลึกมาก โอเคเปิด
สวยมาก
เปิดฝาเลยเราจะใส่เขาลงไปตึ๊บ โอเค
แล้วอันอื่นๆล่ะ
อันอื่นก็อยู่ในนี้ไง
อันอื่นๆเขาเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะ เรายังไม่รู้เพศเขาเลยโอเคไปหาต่ออ่ะเราเจออีก หลุมละ
ค่อยคิดถึงนะ
จุด
ได้
จุดจุดจุดโอเคแดนซิ่งรอละ เดี๋ยวขุดก่อน คน ทุกคน
เฮ้ย
เราก็จะกรีดดินก่อน
ฉันเหนื่อยมากเลยตอนนี้พ่อ พ่ออดทน
นี่ไงลูกเขาจะเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวฉันจะพาไปใกล้ๆนะคะ
โอ้ นี่ไงเจอแล้ว
เร็วมาก
เอออันนี้ไม่ไม่ลึกมากได้แล้ว
นี่
เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นี่ปีกเขาหนานี่เห็นไหม นี่นี่นี่
ตื้อ
นี่นี่นี่ทุกคนนี่ปีกเขาหนานี่ น่าจะเป็นตัวผู้อ่ะน้องต๊อบลองจับดูสิ
โอเค
โอ้ย
ตุยตัวหนามาก
นี่ ตัวหนามาก
เอ๊ะ
โอเค ตื่นเต้นมากเลยทุกคนเป้าหมายของเราได้แล้วสิบตัว
เฮ้ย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 
มันจะกัดนะมันมี ฟันนะเห็นไหมฟันเขานี่ โอเค
เอ๊ะ
อ่ะ ใส่ใส่ใส่ไว้
เมื่อเรามีสิบตัว
ตัวแล้วได้สิบตัวแล้วทุกคน
เย้
เย
เต็มแล้ว
้ เย้ ไป
ไปกัน
ไปกันได้ละทีเนี้ย